ครับ สวัสดีครับ มื้อนี้ก็กลับมาพบกับอีสานฮักถิ่นอีกแล้วเนาะครับเนาะ บ่ได้ออกมาเฮ็ดคลิปหลายมื้อนะครับ คายากนำธุระนะครับเนาะ ช่วงนี้ธุระหลายอีหลี วันจันทร์ฮอดศุกร์นะครับเนาะ มื้อนี้ก็ออกมาหาใส่บ้วงหนูคือเก่าครับ บรรยากาศมื้อนี้ ดักบ้วงหนูอยู่ข้างถนน ครับ ค่ำแล้วนะครับ เพิ่งเลิกงานมานะครับเนาะ ไปเบิ่งหมายครับ หมายอยู่นาเขาเจ้าแถวบ้านนี่แหละครับ นาพี่น้อง ข้างถนน คือบ่ โอ้ ตัวนี้รถเกี่ยวเพิ่งเกี่ยวไปมื้อ น่าจะเป็นมื้อคืนนี่แหละครับนี่ เบิ่งเฟียงเกี่ยว เบิ่งฮอยรถไถปาด โอเคครับ เดี๋ยวผมไปหาเลาะใส่บ้วงก่อนเนาะ นี่ค่ำก่อน ผมออกมาค่ำจักหน่อยมื้อนี้ จะได้กับตอนยามเดี๋ยวถ่ายเบิ่งใหม่ครับ มาครับ วันนี้มาพบกับบรรยากาศตอนยามบ้วงตอนกลางคืนครับ สายเดี่ยวเลยครับมื้อนี้ มีเสียงรบกวนนิดหน่อยนะครับเด้อ เสียงรบกวนจากอ้ายเพิ่นไต่แมงนะครับเนาะ แมงจีซอน ใส่บ้วงทั้งหมด 50 หลังครับ เป็นจั่งใด มันสิคือบ่ มาเบิ่งกัน อากาศช่วงนี้ก็หนาวแล้วครับเนาะ โอ้ ขี่รถมา รู้สึกตันดังเลยนะ หลังแรกก่อนครับ บ้วงคือหลุด หางใหม่ๆ นะครับ บ้วง ยามได้มาหลายหลังพอสมควรแล้วครับ พอๆ กับ โอ้โห ตัวนี้ ผมว่ามันบ้วงหายไปไสครับ พี่ ลากมาได้พี่ นะครับ อภิมหาโคตรหนูเลยครับตัวนี้ วาฬแมวครับ ตัวใหญ่ครับ มันพันอยู่นี่ น่าจะขาดแล้วมั้ง กล้องก็บ่ได้เอามาครับมื้อนี้ ขาตั้งกล้องก็บ่ได้เอามา นี่ครับ เดี๋ยวผมปลดออกมาก่อน เดี๋ยวถ่ายเบิ่งใหม่เนาะ นี่ครับ เอาเบิ่ง ปลดแล้วครับ ทำการใส่ถุงเรียบร้อย โอ้โห เดี๋ยวกลับบ้านจะได้ไปชั่งตาชั่งเบิ่งอยู่ครับ ตัวนี้ หนูตัวเถิกครับ ผมว่าน่าสิมีโลนะ ตัวใหญ่คักไหม แต่พัดใส่บ่วงมาบ่ทันได้เคยได้ตัวใหญ่ปานนี้จักเทื่อครับ ให้แม่นฮอดมื้ออื่นเช้านี่ คันบ่มายามตอนคืนนี่ ผมว่าบ่รอดครับ บ่วงขาดแน่นอน ล้านเปอร์เซ็นต์เลย ตัวใหญ่ปานนี้ เดี๋ยวครับ มันถืกอีก เดี๋ยวเบิ่ง กลับมาฮอดบ้านแล้วครับ มาชั่งเบิ่งกันนะ หนู เอ้า ชั่งคือมามาตรฐานแท้เนาะ เกินมาขีดหนึ่งครับ จะชั่ง มาชั่งขายบักม่วงเนาะ มาชั่งเบิ่งหนูใหญ่ตัวนี้ครับ ว่ามันได้จักขีด แพนด้า แพนด้า ฟ้าวเด้อ ฟ้าวเด้อ แพนด้า แพนด้า ถอยก่อน โอ้ย หนูก็ได้ ว้าย 9 ขีดครับ แล้วก็ลบที่มันเกินมาอีกขีดหนึ่งไปก็จะเป็น เนี่ย 9 ขีดครับ ลบที่มันเกินมาขีดหนึ่งก็จะเหลือ 8 ขีด โอ้ย ได้แง่เป็น 8 ขีดครับ